สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ กินข้าวเสร็จเนาะ หนังท้องตึงหนังตามก็หย่อนนะครับพี่น้อง
เอาไว้ไอเดีย
โอ้ พี่น้อง
ไว้ให้พ่อนะไอเดีย
ผมว่า แม่แม่เปานี่ เห็นเรา ขนโครงห้องน้ำไปนี่ แม่เปา พูดไม่ออกบอกไม่ถูกแน่นอนนะฮะ เอฟ ซี นะเพราะว่าคนไม่เคยได้นะฮะ เห็นเราแบบไปเซอร์ไพรส์แบบนี้นะครับพี่น้อง คงจะดีใจนะครับ เราทำเราก็ภูมิใจนะฮะ ที่ได้ทำ นะครับ <coughs> พี่น้องคิดว่าไง นะ พรุ่งนี้แอดนายจะมาหรือเปล่า <laughs> นะพรุ่งนี้แอดนายจะมาหรือเปล่า นะ เพราะว่า กลัวงานจะเสร็จเนาะ เห็นว่า รถก็ ยางรั่ว นะครับ มีแต่แนวเสียนะฮะ เอฟ ซี นะ
แต่เราจะปีนแหละไม่นะ
ไม่มาก็ ถ้า ยังไม่มาพรุ่งนี้เนาะ เราก็ จะไปทำงานรอ
เราจะไปทำที่หน้างานรอเลย
เนาะ เราจะไปทำที่หน้างานรอนะฮะเพราะว่า
แต่ผู้ใดมาก็เฮ้ย
ผม ผมเกิดความ กังวลนะฮะกลัวของที่เราสั่งไปไว้นะ มันหายนะครับ
แต่มัน
เพราะว่าต่างบ้านต่างเมืองเนาะเราก็ไม่รู้จักใครเนาะ นะ เอฟ ซี ก็กลัวของมันหายนะครับโอ้ราคาหลาย หลายหมื่นนะฮะ
เอา
นะพี่น้อง
แต่มันลอยกันนั่นทำบ่ได้เยอะนะ
ใช่
เต่า
เขาไปหลอยไป
อืม
ไปทำก็โอ้ย นะก็กลัวของหายนะครับพี่น้อง
ถ้าใส่ประตูใส่อะไรแล้วเนาะเราก็ไม่ห่วงหรอกเนาะ
ใช่ถ้านี่ใส่ประตู
มุงสังกะสี
มุงหลังคา แล้วก็ไม่ห่วงนะฮะ เอฟ ซี เพราะว่า หลังคาสังกะสีอะไรต่างๆเนาะทั้งห้องน้ำทั้งบ้าน ผมสั่งมา เรียบร้อยนะครับ เนาะก็ฝากพี่น้องไปคอมเมนต์ทางช่อง เอส ไน สอบถามด้วยนะครับเนาะ ตอนเย็นก็ได้เนาะ เอส ไน จะมาทันไหมพรุ่งนี้นะฮะ ผมเข้าไปดูคลิปเนาะช่วงกินข้าวเห็นเอส ไน วิ่งหน้าวิ่งหลังอยู่นะครับ ก็ไม่อยากจะ บังคับเนาะ นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนขี้เกรงใจนะ เอฟ ซี นะ
ถ้ายากเวียกยากงานก็ให้ทำงานให้เสร็จส่วนทางนี้ก็จะทำรอ
ใช่ ถ้ายากเวียกก็โทรมานะครับ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวตอนช่วงเย็นเราเราโทรไปถามเนาะ เดี๋ยวช่วงเย็นผมจะโทรไปสอบถามทาง แอดไนนะครับ
นะ
อย่าบอกได้
ไปเดี๋ยว
ตอนบ่ายนี่ไปก็เป็นได้
ช่วงบ่าย เนาะ
ตั้งหอยอันนี้
ฮะ
อย่าบอกได้ตอนบ่ายก็ไปก็เป็นได้
ยายละอยากไปตอนบ่าย
โอ้ยายละจะไปตอนบ่ายเลยนะเอฟ
ยายยายละยิ่งกว่าวัยรุ่น
ซี ใจเย็นๆใจเย็นยายละใจเย็นโอ้โห
วัยรุ่นใจร้อนเลยอะ
ใจเย็นยายละอยากไปทำตอนบ่ายใจเย็น พรุ่งนี้ก่อนรอเพื่อนก่อน ฮะ รอเพื่อนมาก่อน
อืม
นะครับ เดี๋ยววันนี้นะ <coughs> มีงานจะให้ช่วยเยอะอยู่ นะทำโครงห้องน้ำเสร็จแล้วก็จะปาพาเอ่อโจ้นะ ไปตัดกิ่งยาง ตัดกิ่งยางเสร็จ ก็จะพาไปฉาบปูน อืม นะ เอฟ ซี เนาะ ใจรักใจร้อนมากเลยนะครับ
ยันเขาได้อยู่
<laughs> เหมือนวัยรุ่นเลย
ไงเฮ็ดไปเที่ยวมันแล้วได้
โอ้อยากอยากให้แล้ว
อืม เดี๋ยวเขาได้อยู่
อยากอยากให้แม่เปากับลูกได้อยู่บ้านเนาะ
จะได้หมดทุกข์เนาะ
อืม หมดทุกข์หมดกรรมเขา
อืม
อืม
แต่เราก็ยังอยากอยู่นะ
เนาะ
อืม <coughs> นี่อ่ะเดี๋ยวไป เดี๋ยวเพิ่งเนาะ อยากไปจอบผักหวานบ่
เจ้าผักหวานยาผักหวานเห็น
โอ้อยากไปจอบดูของลุงนี่ก็อยากจะไปจอบดูของเนาะ
อืมคิดฮอดอยู่ได้กันซื้อ
กลัวของหายนะครับ
จะเขาสิเฮ็ดใส่เฮาแบบใด
อืมหรือว่า
เอฟ ซีก็
เราทำเสร็จเราเอาขึ้นรถไปเลย
เอฟ ซี ก็บอกมาอยู่เด้ให้ไปจอบนางงานนี่
เนาะ เออใช่ไหมพี่น้อง ถ้าผมทำเสร็จนี่ผมยกขึ้นรถผม
อุ้ย
เอาไปลงไว้เลยดีไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ไปจอบดูของด้วยนะฮะ <laughs> เนาะ
ใครเห็นดีบอกมาที
นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มานะครับ
หอดไป
ถ้า เอฟ ซี เห็นด้วยเยอะผมก็จะ ทำตามนะครับ เพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี น่ะ เป็นเหมือน แม่นะฮะเป็นเหมือนแม่เป็นเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ สามารถออกความคิดเห็นได้นะครับ
นี่ คิดมากินอีกเสียดาย
เดี๋ยวไปไป ไปวัดตัวนี้ก่อน ทำไมเราไม่ทำอยู่ที่ร่มเนาะ แปลกใจไหมพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
หน้าบ้านผมร่มทั้งวันนะฮะแต่ผมมาทำกลางแดดเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยววัดตัวนี้ก่อน โอ้กาแฟเราไม่มีเลยเนาะ โอ้ไม่ได้ซื้อ
เอามาจุ
ขี่รถไฟฟ้านะ
ซื้อเป็นห่อเลยเด้อ
ไปซื้อกาแฟ
อืม
ร้อยแปดสิบก็เก้าสิบ
อืม ห่อละจักบาทละ
เอานะไหมเอาเบอร์ดี้นะไหม
เบอร์ดี้
เบอร์ดี้แดง
ซาบาทอะไรโจเอาเป็นส่งเด้อเอาห่อ
อืม
เออ
ส่งเด้อมันซื้อเป็นอยู่หรอวะเม
เอ็นเด้
เห็น
เออ
ซองเด้อหำเด้อ
เป็นซองเด้อ
นี่รถไฟฟ้านี่
มันเราขี่มอเตอร์ไซค์มันไปวะ
มันมั้ง
สามันเราว่าเรารถไฟฟ้า
ใช้ปัญญา
ไฟฟ้ามันช้าเนาะ
บ่ตาเดี๋ยวมันจะขี้ เป็นขั้นเขียวแล้วมันบ่ขี้ เป็นขั้นเขียวมันจะขี้เลยอันนี้เลยแหละ
บ่
นี่เอารถคันนี้มา มันจะขี้ เก็บแบบนี้ เอาแบบนี้มาทิ้งไว้
เขามีเขาเขามีรักเนี่ยเขาจะขึ้น
อืม
บ้านบ้านเขาอยู่ฝั่งด้านนี้ ตัวห้องน้ำอยู่ด้านนี้เนาะ เนาะ
อืมอืม
เพราะว่าบ้านบ้านเขาอยู่ฝั่งทางนี้
อืม
ประตูห้องน้ำอยู่ด้านนี้เนาะ
อืม
ให้เขามา มานั่งอยู่ตรงนี้เนาะ
แม่นบ่ลูก
เออ
ใช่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  บ้านเขาอยู่ฝั่งด้านนี้ เพราะว่าห้องห้องน้ำเนี่ยอยู่อยู่ด้านขวาของบ้าน แล้วก็ทำประตูด้านนี้
อืม
เราเข้ามา มานั่งตรงนี้ เนาะ
เฮาหันไปเลยหันหน้าเข้าเฮือนเขา
พูดปิ้นเลยผมมีหน้า
หันหน้าเหมือนเหมือนบ้านเขานั่นแหละ
นี่เลยก็ปิ้นไปเลย ปิ้นไปในในหน้านี่ ปิ้นไปใน
ขึ้นไปซ้ำกัน ขึ้นไปขึ้นหน้าเฮือนเขา
อืม
ใช่ เพราะว่าด้านหน้าเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะตัดไม้มา ทำเป็นไม้ไผ่นะ
อืม
ทำเป็นห้องครัวด้านหน้า
อืม
เนาะก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง นะ คิดว่า นายโพธิจะมาหรือเปล่าในวันพรุ่งนี้นะครับ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ